ครับ สวัสดีครับ ขลุ่ย PVC งิ้วดำเทียมนะครับสำหรับฝึกหัดเป็นขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลครับ รุ่นนี้ราคาประหยัดและเสียงมาตรฐานสำหรับฝึกหัดนะครับ แล้วก็คนที่มีงบน้อยนะครับ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ผมจะมีอยู่ สาม อย่างก็คือเป็นคีย์ B flat คีย์ C แล้วก็เพียงอนะครับ สีเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ เป็นลมกลางเป่าง่ายนะครับ ไม่เปลืองลมนะครับ ไม่เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงโน้ตกันนะครับ โน้ตต่ำโน้ตสูงนะครับ โน้ตสูงนะครับ เดี๋ยวลองฟังเพลงสักท่อนหนึ่งนะครับ พอเป็นตัวอย่างประกอบนะครับ ผมอัดคลิปเนี่ยจะเป็นคลิปสดๆนะครับ ไม่ได้ผ่านแอป แล้วก็ไม่ได้ตัดต่อตัดแต่งใดๆทั้งสิ้น เพื่อให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังใน ภาพและเสียงที่ใกล้เคียงของจริงมากที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็น เสียงสดๆนะครับอาจจะมีหวิดมีหอนบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้ว เป่าง่ายแล้วก็ คีย์ตรงนะครับยังไงสนใจก็สอบถามมาได้เลยคีย์นี้ที่ผมเป่านี้เป็น B flat นะครับ สวัสดีครับ